ครับสวัสดีครับนักเรียนนะครับวันนี้ชั่วโมงนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของหลักธรรมที่มีชื่อว่า ทิศทั้ง6นะครับองค์ประกอบของทิศทั้ง6มีด้วยกัน6ทิศนะครับและมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราได้ศึกษาเราเรียนกันเลยนะครับในชั่วโมงนี้นะครับ รับชมเลยนะครับ สวัสดีครับนักเรียนนะครับวันนี้ คุณครูจะมานำเสนอเกี่ยวกับ หลักธรรมที่ว่า ทิศทั้ง6นะครับนักเรียนครับ ทิศทั้ง6เป็นการเปรียบเทียบบุคคลแต่ละคนที่ต้องเกี่ยวข้อง ดุจทิศที่อยู่รอบตัวเรามีทั้งหมด6ทิศนะครับเราแบ่งเป็น6ทิศรอบตัวเรานะครับได้แก่ 1ทิศเบื้องหน้าหมายถึง บิดา มารดานะครับหรือพ่อแม่นั่นเองนะครับ นี่คือทิศเบื้องหน้านะครับมีบิดามารดานะครับ ต่อไป2ทิศเบื้องขวาหมายถึง ครูอาจารย์นะครับครูอาจารย์ที่ให้ความรู้เห็นไหมครับในรูปนี้ก็จะมีครูให้ความรู้ นะต่อลูกศิษย์ทั้งหลายนะครับ3ทิศเบื้องหลัง หมายถึงบุตรและภรรยา นะครับบุตรภรรยา ภรรยาก็เลี้ยงดูนะฮะบุตร นะครับ ให้ความรู้ในสิ่งดีๆกับบุตรนะครับไม่ว่าจะเป็นการดำเนินชีวิตการประกอบอาชีพ ในด้านต่างๆนะครับนักเรียนครับ ต่อไปอันที่4ทิศเบื้องซ้ายหมายถึงมิตรสหาย นะครับมิตรสหายคือเพื่อนฝูงนะครับถ้า เราอยู่ในกลุ่มเพื่อนที่ดีเพื่อนก็ชวนไปในทางที่ดี นะครับ แต่ถ้าเราอยู่ในกลุ่มเพื่อนที่ไม่ดีที่เก นะครับไม่เรียนโดดเรียนหนีเรียนเงี้ย ก็เราก็จะไปสู่ในทางที่ไม่ดีด้วยนะครับนั่นคือทิศที่4คือทิศเบื้องซ้ายครับนักเรียนครับ ต่อไปครับทิศที่5ทิศเบื้องล่างหมายถึง ผู้อยู่ใต้บังคับบัญชาหรือลูกจ้าง นะครับในภาพก็จะเห็นนะฮะนี่มีเจ้านายนั่งอยู่นะครับเจ้านายนั่งอยู่ อันนี้เป็น ผู้ใต้บังคับบัญชานะครับลูกจ้างก็มานั่ง รำให้ดูนะครับมาเล่นดนตรีไทยให้ดู ให้ฟังกันนะครับ ผู้หัวหน้าก็นั่งฟังอยู่บนเตียงเห็นไหมครับนักเรียนจะเห็นอันนี้มีพัดด้วยไหมครับ ต่อไปทิศที่6คือทิศเบื้องบนหมายถึงพระภิกษุ นะพระภิกษุคือ ตัวแทนของพระพุทธเจ้านะครับอันนี้คือกำลังประกอบพิธีการบวชเลยนะครับ ฉะนั้น จากแผนภาพจากรูปภาพอันนี้นะครับเพื่อให้เป็นการจำง่ายนะครับเราก็มีแผนภาพให้นักเรียนได้ดูนะครับ มันจำง่ายโดยสังเกตจากตัวเราเป็นหลักเห็นไหมฮะ เห็นไหมครับ ตรงกลางจะมี6ทิศ6ไหมข้างบนเราเห็นไหมฮะเห็นไหม พระสงฆ์บนหัวเราเนี่ยพระสงฆ์ นะครับ ต่อไปดูเบื้องหน้าหน้าเราเห็นไหมฮะหน้าเราก็บิดามารดาเห็นไหมครับ ต่อไปดู เห็นไหมครับเบื้องหลังนะครับ บุตรภรรยา ต่อไปครับ เบื้องซ้ายมิตรสหาย เบื้องขวาครูบาอาจารย์ และเบื้องล่าง คนรับใช้ หรือคนงานนั่นเองนั่นคือองค์ประกอบของทิศทั้ง6มีอยู่ด้วยกันอยู่6ประการนะครับที่เราเข้าใจกันเรารู้กันนะครับมีอยู่6ประการก็เราก็เห็นดังนี้นะครับนักเรียนครับ ครับสำหรับทิศทั้ง6นะครับวันนี้ก็ จบลงเพียงเท่านี้นะครับพบกันในชั่วโมงหน้านะครับสำหรับชั่วโมงนี้ ธรรมะสวัสดีครับ